แม็กไดเวอร์ยังไงก็อย่างนั้นขึ้นแล้วครับท่านขอควายเข้ามาแล้ว
โอ้โห
ครับโอ้ นี่แหละ3 วันเต็ม
โอ้โห
ขึ้นแล้ว นี่แหละครับหมูจริง หลังจากทีมคอควายเข้ามา ขึ้นอย่างสวยงาม
หมดแรง
เข้าต่อเลยนะครับคัมภีร์เทวดา11แล้วขึ้นแล้วครับท่าน โอ้โหดูนะครับ แตกสวยงาม
โยกแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วโอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวรรค์ดาโอ้โหสุดยอด
ขึ้นแล้วครับท่านต่อสินตเอก เอียนะไม่ใช่คิด
มีเรื่องสบายเนี่ย อาจารย์สุรเชษฐ์ส่งในใจเงิน3,000ถึงอาจารย์สุรเชษฐ์เด้อเตรียมไว้เด้อ3,000แต่ลงบอกเก่าด้วย ใช้อ่ะ ครับระวังครับอย่าออกจากบังเกอร์ครับอย่าออกจากบังเกอร์ถอยเข้ามา ถอยเข้ามาครับเดี๋ยวบั้งไฟเสียหลัก
โอ้ยงานเต้นเสียเด้มาละว่าที่หนึ่งข้อกันเนาะ
ระวัง
200เกิน รถมันลอกจับนะครับพี่เสือมันลอกจับ
อย่าออกจากที่กำบังนะครับ
อย่าเพิ่งออกครับ
เป็น
แล้วครับท่าน ไปแล้วครับเปลี่ยนเกียร์แล้วครับ
วิ่งเข้าที่กำบังด่วนนะครับ
รีบเข้าครับขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว โอ้โห
บั้งไฟตะไลแสนล้านของพานิสิทธิ์หอยฟ้า
เทศบาลตำบลกุดว่า
เอาแล้วครับหมุนแล้ว ขึ้นแล้วนั่นนะครับดูเอานะครับ ปีที่แล้ว3ท่าน โอ้โห บุกพร้อมแล้วครับ นวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่นะครับ
นวัตกรรมใหม่ของ
เข้าแล้ว
เจริญชัย
เจริญชัยพาณิชย์เข้าแล้วครับ ขึ้นแล้วอย่างสวยงาม
ระวังนะครับอย่าออกจากที่กำบังอย่าออกจากที่กำบัง กำลังจะขึ้นแล้วอย่าออกจากที่
โอ้ยพุ่นเด้อพุ่นเด้อ
อย่าออกจากบังเกอร์นะครับอย่าออกจากบังเกอร์นะ
นั่น
อย่าออกจากบังเกอร์นะครับ อย่าออกจากบังเกอร์นะบังไฟดูบังไฟหน่อย นั่นแหละคอยว่าให้ถอยมาจากธงแดง ที่บอกให้ถอยมาจากธงแดงด้านทิศตะวันออกของลานจุด
แล้วครับ ขึ้นแล้วครับท่าน บั้งไฟตะไลล้านสูงกิ่งทอง
โอ้โห ยังรับประกันชื่อได้นะครับซุ้มกิ่งทอง แม้ว่าตะเข็บของเหล็กจะไม่ดี สายตาของพี่น้องผู้มาชมงาน หมุนแล้วครับ หมุนแล้วครับ
ออกมาเร็วๆนะครับออกมาเร็วๆนะครับ ชูป้ายก็งดชูได้แล้ว เลิกขึ้นมาเอ็ดครับ
และแล้ว
และแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว นั่น ระวังนะครับแตกได้หลายครั้งนะครับ
เข้าที่กำบังครับเข้าที่กำบังอย่าไว้ใจทาง
ระวังด้วยนะครับ อย่าวางใจเมีย
อย่าวางใจ อย่าวางใจเมียขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ โอ้โหน่ากลัวนะครับถอยนะครับถอยถอยถอยระวัง โอ้โห อย่าวิ่งถอยถอยออกถอยออกแงนดูแงนดูแงนดูบั้งไฟแงนดูบั้งไฟ อย่าวิ่งอย่าวิ่งแงนดูครับแงนดูแงนดูบั้งไฟอย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ขึ้นแล้วครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอา ถ้าอยู่ตัวมีเฮาบ่เก่า โอ้ยอะไรครับพอลงมีเฮ้ยหน่อยที่เหลือน่ะ ขึ้นแล้วครับท่านสอสายฝน
ขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็หยุดครับหยุด อย่าออกจากที่กำบังอย่าออกจากบังเกอร์
อย่าเพิ่งออกนะครับ
อย่าออกจากบังเกอร์นะครับอย่าออกจากบังเกอร์
ปุ๊บ มันยังจะขึ้นอีกอยู่นะครับขึ้นอีกแล้วครับ
ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วนะครับ
ขึ้นอีกแล้วเด้งที่สอง มีการขึ้นครับ
สิทธิ์ช่างวันจะเป็นอย่างไรหมุนแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับท่าน บั้งไฟตะไลล้านสิทธิ์ช่างวันขึ้นอย่างสวยงามครับท่าน
โอ้โหไฟลุก ไฟออกมาสีแดงพับๆเลย
โอ้โหเสียงกัมปนาทกึกก้อง เรารอดูว่าล่มจะสมบูรณ์หรือไม่
ดังอีกแล้ว
เหมือนกับบ้องไฟดัง
<laughs> มีลูกไฟออกมาพับพับ พับพับ ลมยังไม่กลางนะครับ ไปแล้ว
ขึ้นแล้วครับพอที่เราไม่วางขึ้นอย่างสวยงาม แล้วก็แตกอย่างสวยงาม ดูด้วยนะครับ
บนหัวนะครับสวนยางสวนยางนะครับ
โอ้โห ครับอย่าไปหมุน
ครับออกมาเลยครับออกมา
รีบออกมาครับเข้าบังเกอร์ครับ
อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
เข้าบังเกอร์ครับเข้าบังเกอร์
เข้าบังเกอร์ให้พร้อมนะครับอย่าประมาท
เข้าซะก่อนนะครับ เข้าแล้ว
ขึ้นแล้ว ยกแล้ว
ขึ้นแล้วครับ เข้าบังเกอร์นะครับ
เข้าบังเกอร์ด้วยครับเข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยกนะครับ เข้าบังเกอร์ด้วยบังไฟยังไม่ยก
เข้าแล้วหลายรูนะครับแต่คนยังไม่เข้าบังเกอร์ ขึ้นแล้วครับท่านสิทธิ์ช่างยาง
ขึ้นแล้วครับ
โอ้โห ขึ้นอย่างสวยงาม
ขึ้นอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นใจ โอ้โหสวยงามมากนะครับขึ้น สวยงามมาก ถีบตัวนะครับถีบตัวแล้วมีไฟออกมาแป๊บๆแป๊บๆให้สัญญาณบอกว่า มีเซอร์ไพรส์สงสัยมีล่มสองอัน พันกันอีกต่างหากโอ้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มีล่มสามอัน อันละ2-3 ชั้น
ภาคใต้เขาแรง
โอ้มีการ มีซูลูด้วยนะครับ
ครับซูลูมาซิกา
ซูลูบาซิกา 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 อาลูบาซิโอ้
พ่อชุดทำไม
ไปจุดมันเพ่งร่องแล้วนี่ บอกไปทั่วทีมแล้ว
จุดแล้วซูลูเข้าบังเกอร์ไปนะครับ อย่าลืมนะครับซูลูต้องเข้าบังเกอร์ หลังจากนั้นก็จะต่อด้วยเพลงที่ว่าโอ้มึงไฟไฟไฟ
ลุกขึ้นจากจ้า
รีบเข้าบังเกอร์เลยนะครับ รีบเข้าบังเกอร์เลยนะครับ เข้าแล้วหมุนแล้ว ขึ้นแล้วครับท่าน หนุ่มเขียวขึ้นอย่างรวดเร็ว
โอ้โหกงหังระวังนะครับ เอาระวังนะครับระวังระวังถอย
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งหนี
ระวังระวังอย่าวิ่งออกมาอย่าวิ่งออกมาอย่าวิ่งออกมา
ถ้าออกมานะครับ
อย่าวิ่งออกมา อย่าออกจากบังเกอร์นะครับอย่าออกไปจากบังเกอร์จนกว่ามันจะสงบ จนกว่ามันจะสงบ
อย่าพึ่งนะครับมันยังมีอีกท่อนที่สาม
มัน
นะครับ
ถ้ามันส่งย่านก็วิ่งนะครับวิ่งเร็วๆ
มอบรางวัลด้วยทางนี้ทางนั้นก็กำลังจะขึ้น
ขีดช่างแดงนะครับมอบรางวัล
โอ้โห สมราคาคุยนะครับ